Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を
ฮัลโหล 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 สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ อยู่ผมนาย SOLAYE ONLY เช่นเคย มา มาติดตามกันต่อสำหรับ หุบเหวลึกลับซีซั่นที่ แปด ชั้นที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แม่งลงทีเดียว สาม ชั้นเลยป่ะ ไปดูกันที่ชั้นที่ สิบห้า ครับ ชั้นที่ สิบห้า ตัวแรกที่เราจะเจอครับคือเจฟ เจฟที่น่าจะเป็นปัญหาคือ skill สะท้อนเนาะ อีวานอเวก็มี skill สะท้อนนะครับ ยูริ อืม มีตายเกิด แล้วก็ลดพลังป้องกันของฝั่งเรา พยัคฆ์เมคา แล้วก็คาริน นะ ชนะการต่อสู้ภายใน ห้า นาทีครับ จัดวางอัศวินประเภทสมดุลลงในทีมหนึ่งตัว อืม มีติดสถานะด้วยเหมือนกันที่อีวานอเวครับ ผมขอเอาแม่นางเอลิเซียไปละกัน ตัวทำ damage เราต้องเอาตัวไปกันสะท้อนด้วยใช่ไหม ถูกปะจำเป็นไหม ผมว่าจำเป็นนะ คิริเอลครับ หกดาวเนี่ยลูกกันสะท้อน ทำ damage หรอ รู้สึกเหมือนเลือดมันจะน้อยนะครับ เลือดแค่หมื่นกว่าๆเอง เลือดไม่เยอะกันเท่าไหร่เนาะ อืม มีเกาะกันไหมเนี่ย เจฟไม่มี อีวานไม่มี ยูริมี เมคามี โอเคครับ มีเกาะอยู่ มีเกาะอยู่เหมือนกัน เกาะแน่นๆนั่นหน่อยนะน้องนะ มีเวทด้วยนี่หว่า มีเวทคือ ยูริครับ ถ้าไม่มีเวทนี่ถ้าจะสบายมากเลย อือหือ เอาใครไปดี เอาคาม่าไปเร่งค่าความเสียหาย เอาอ่า เขาเอาลินไปเลยแล้วกัน นะครับ เอ๊ะ หรือว่าจะเอาซุนงอคงไปก่อนดีวะ เดี๋ยวแม่งเป็นแบบ เดือน ที่ผ่านมาอีกไม่ผ่าน <laughs> ซวยเลย นะ ยูริครับ เออยูริว่ะเดสยูริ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 นะยูริยูริ อ่ายูริดีกว่า น่าจะประมาณนี้ครับ สัตว์เลี้ยงครับ เอาเป็นยูอูครับ เพราะว่าเราเล่น เอ้ย สัตว์เลี้ยงใส่ผิดที่ สัตว์เลี้ยงเป็นยูอู ผู้นำปาร์ตี้เป็นเอลิเซียครับ เพิ่ม damage ให้กับซุนงอคง ปะ passive พร้อมไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะเปิดด้วย skill บนของซุนงอคงก่อนเลยละกัน สาดมันเข้าไป หรือจำเป็นต้อง ต้องลดฮิวก่อนวะ อืม ลดฮิวก่อนดีกว่า เพื่อมันฮิวครับ ชนะการสู้ภายในห้านาที โอเค ปา let's go it now ไปเลย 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 ขอลดฮิวก่อนครับ เพื่อวันแห่งศักดิ์ศรี โอ้ ลดฮิว อ่าฮะ เจ็บมาครับ เพิ่ม cooldown ดีกว่า ผมมันตีเบานะเนี่ย จะตายแล้วครับ อีวานอเวก อีวานตายครับ โอ้เก็บง่ายๆอยู่ เก็บไม่ยากครับ หิวครับ ไม่เป็นไร เก็บเลย เราจะไม่โดนสะท้อนนะครับ เพราะว่าเรามีคีรีเอลอยู่ ทีนี้ก็เหลือแต่เก็บเมคาครับ รับไปซะ จุดจบของเจ้า โอ้แรงอยู่ว่ะ เมคาตีแรงนะเนี่ย อืม เมคาตีแรงครับ เพราะว่ามียูริไง แล้วตัวเมคาเองอ่ะ มันมีท่าเพิ่มพลังโจมตีให้แก่ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้ยแรงเว้ย เอาเบกดีกว่า ปลอดภัยไว้ก่อนพ่อสอนไว้ มา มา เพิ่ม cooldown แม่งเลย ยูริปะอ่ะ หลบได้ไหม มันหลบได้อีกแล้วท่านผู้ชม อืม หมื่นห้า หมื่นห้าเป็นไปมาได้ โอเคครับ จบไปชั้นที่สิบห้า ไม่ค่อยยากเนาะ เอาทีม damage เทลงไปเลย นะ แต่ก็ที่น่าเป็นห่วงก็จะเป็นตัวพยัคฆ์เมคาครับ ถ้าเกิด damage ใครไม่แรงพอนี่ผมว่าก็มีง่ายเหมือนกันนะ มันตีแรงอยู่นะเมคาเมื่อกี้ ชั้นที่สิบหกครับ น่าจะ โอ้เจอตัวสะท้อนเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลย <laughs> แล้วเราเอาคีริเอลไปใช้แล้ว ชิบหาย ชิปหาไม่เจอครับ ชิปหาย อย่า อย่า เรามีตัวพลิกอยู่นี่ เผ็ดๆเลย แล้วก็ขายไปอีกตัวดิ อืมฮึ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 สวยแล้วแล้ว สวยแล้วแล้วแล้ว เฮ้ย ไม่สวยหรอก จิ๊บจิ๊บนะครับ เอาคารินไปชุบสนิปเปอร์ มันเอา มันให้เอา ให้เอาอะไรไปบ้างวะ จัดวางอัศวินประเภทเวทมนต์เหรอ ไอ้นี่ไหม เอาไป reset cooldown ไง แล้วก็มี stun ด้วยใช่ไหม มี stun เค มี stun ต้องเอากัน stun ไปครับ ในนี้ผมจะเอาซิกเอาเวกไปแล้วกัน ซิกเอาเวกอยู่ไหน อยู่นี่ เอาไปอีกตัว safe safe ครับ มี skill สามเป้าของนาจาครับ แล้วก็ skill สลับแผนของมันใช่ไหม ตัวเวทผมรู้ว่าอีกตัวจะเอาอะไรไปดีเอายูชินไปแม่งเลย โอ้ยมือนี้จะเบิ้ลไปไหนเนี่ย อ่ะ เพิ่ม cooldown แม่งเลย นะครับ เลือดสองหมื่นสองโอ้เลือดเยอะอยู่เนี่ย เลือดมันเยอะใช้ได้เลยว่ะสนิปจะตีตายไหมเนี่ย เฮ้ยผมเชื่อมั่นในสนิปเปอร์สนิปเปอร์ต้องตีตาย แต่เพื่อความชัวร์ครับ <laughs> ไม่เอาดีกว่า อืม เปลี่ยนแผนดีกว่า กลัวโดนนาจาแม่ง สลับตำแหน่งเอาอันนี้ออกครับ เอาใครไปแทนดีวะ เอาตัวเพิ่ม damage อะ มันก็มี buff ของ คิริเอลไม่ใช่ชื่อเขียวชื่ออะไรวะเอเรียวนะที่เพิ่ม damage ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ แต่กว่ามันจะเพิ่มไงมันเพิ่มช้า นี่นี่นี่ออยลินสามสิบหกแล้วกัน มา ไม่น่าจะตายง่ายๆอ่ะ ไอรินสามสิบหกครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงเป็นจูซี่แล้วกัน ไปเลย เอานะ ถ้าเกิดตายก็ชุบครับแค่นั้นแหละไม่มีนะมาก ยิงเลยมาถึงยิงเลย ตายก็ชุบครับ ไม่ต้องคิดมาก เอ้า อือหือนั่นแหละตายครับ <laughs> ไม่รอดกูชุบกันนั่นแหละ โอ้เช็ดดีแรง ไม่เป็นไร ปล่อยให้ผมปล่อยให้เจ็บตีมาแล้วกัน โอเคครับเก็บได้ เข้าเฟสที่สองครับ ล่อแม่งเลย มายิงสนิทน่าจะตายครับจังหวะนี้ เอาไม่ตายครับเป็นยิงโดนหลีจิ้งถือว่าดีงามพระรามเก้า รีบเก็บสักตัวก่อน อ่ะ skill awake มาครับหวดแม่งครับ ตายคู่ครับงานนี้ <laughs> เสียงนี่ร้องเลย ร้องเสียงหลงเลยประเด็น อืมตายคู่โอม มันเหลือหนึ่ง โอ้ <laughs> ชิบหาย อ่ะเราชุบคู่ครับไม่เป็นไร My turn มาแล้ว โอ้ skill นี้ทะลุ buff แรงไหมเนี่ย โอ้ยแรงเหมือนกันอยู่นะเนี่ย ชุบหมู่ครับ มา เทศกาลแห่งการโจมตีมาละ อือไปตีซับมันทำไมวะ เออตีที่นั่นอะ เอากูยังไม่ทันกด skill เลยอีนี่ออก skill กันละ ไม่เป็นไร ออกแล้วแล้วไป เอาเหลือตัวเดียวขอทิ้งท้ายหน่อย โอ้ยไม่ทันเออยังทันอยู่ครับ ก่อนจากกัน ข่าวอ่อนเดอะซีรีส์ครับ เมื่อกี้น้องคารินถึงกับข่าวอ่อนนะครับ โอเคชั้นที่สิบเท่าไหร่วะสิบหกใช่ไหม ยังได้อยู่ยังได้อยู่มันยังไม่ถึงมากครับ ก็เอาคารินมาชุบเอาละกัน ชั้นที่สิบเจ็ด อ๋อชั้นนี้ทีมเวทครับไม่มีโล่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 หมดเลยเป็นแต่ลินมีโล่คนเดียวครับมีโล่กันสิบสองครั้งโอเค ชนะการสู้ภายในสี่นาทีอัศวินต้องรอดสองตัวขึ้นไป ทีมเวทใช่ไหม <laughs> ถ้ากูจัดให้เอาเอสปาด้ามาเลย ชูพีมาครับมา อืม แล้วก็ใครอีกดี ปรัมปั๊มปรัมใครใครเอาใครเอาใครมากันการโจมตีโอ้ยมือมันชอบเบิ้ลขออภัย เอาใครมากันการโจมตีสี่เป้าหมายดีกว่า เดี๋ยวชูพีตายไม่ใช่ไร มีใครอีกวะ อ่าฮะ ยิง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 ให้มันหายไปแล้วกัน โอเคไหม โอเค อืม ใครดีวะ ลีน่าชองไหม เอาลีน่าชองมาลด พลังป้องกันของฝั่งมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ skill passive ของลีน่า ของลีน่านี่เนาะ ตัวพลังป้องกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอาบอกเลย แล้วก็เอาอลิสแล้วกันมาเพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มา เฮ้ยเดี๋ยวลืมเปลี่ยนแผนเอ้ยแผนนี้ถูกละ ถูกเปล่าวะ ถูกแต่ว่าต้องเอาใครไป ไปไว้ข้างหลัง เอาตัวฮิวไหม จำเป็นไหมอลิสแล้วกันเอาอลิสไปยืนหลังแทน เอ๊ะ วางตัวถูกไหมเนี่ย skill สี่เป้าของรินเหรอ มันก็ใช้แผ่นนี้ไปเลยแล้วกัน อืม แล้วก็เอาคายออกเอาเป็นเสี่ยวเพิ่ม cooldown แทนแล้วกัน มันจำเป็นต้องเพิ่ม cooldown เลยเหรอวะ ไม่น่านะครับท่านผู้ชม มันจำเป็นขนาดนั้นเลยหรือเทิร์น เดี๋ยวขอคิดแป๊บ อ่ะเอาอย่างนี้นะครับ แล้วเราค่อยชุบเอาป่า let's go ครับชนะกันสู้ภายในสี่นาทีรอดสองตัวขึ้นไป ยิงแม่งเลยครับไม่ต้องถามหาอะไรครับ สปีดคาโยทีมนี้ โอเค ซ้ำครับตาย ตายครับ ยิงตายยิงตายบอกแค่นี้ติสปีดตายไหมตายครับ <laughs> ไม่ทันทำอีหยังเลย เย็ดดก โอ้ย skill นี่แรงครับท่านผู้ชม นั่งยองๆแป๊บหนึ่งยิงเลยครับ โคตรเกรียนบอกเลย อื้อหือเป็นแสนแต่ speed ตายจ้า มึงมายิงอะไรตัวนี้เนี่ย ขอกินฮิตก่อนดิ ขอกินฮิตลินก่อนครับ เดี๋ยวมันจะเก็บไม่ได้ลินอะไม่ใช่อะไร อ่า skill นี้กันสี่เป้าครับ เราเพราะว่าเราเอาคายมาครับ ตายครับ อืม ต่อไปโดน skill ห้าเป้าครับ อันนี้ไม่กันนะครับ <laughs> ลาก่อยไม่มีใครตายด้วย อ่ะกินฮิตมันครับ เอาโล่มันออกไปก่อน เคลียร์โล่แล้ว โอ้ ขอปิดฉากด้วย skill น้องเอสปาด้าดิ แม่งไหนก็เอามาละ ลาก่อย อือหือสองหมื่นเจ็ดนะครับ โอ้โห จบ เป็นคลิปที่ยาวไหมเนี่ย ดูดูเวลาดิ สิบสามนาที โอ้ ไม่ไม่นานเท่าไหร่ นะครับ โอเคครับ เคลียร์ไปแล้วสำหรับชั้นที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แม่งสามชั้นรวดเลยนะจ๊ะ เอาไว้มาติดตามกันต่อครับสำหรับอ่าซีรีส์หอคอยหุบเหวลึกลับนะครับ โอเคครับงั้นก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกัน เจ็ด เค ชั้นนี้ คงต้องทำเลยบ้างเนี่ยพรุ่งนี้ โอเคครับ บ๊ายบาย see you again tomorrow บ๊ายบายจ้า
Get the crying dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を。